สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้เวลา 9:24 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของมั่งมีฟาร์มอำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นฟาร์มในโครงการส่งเสริมฟาร์มต้นแบบของสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด ก่อตั้งโดยนายทรงมั่งมี หนึ่งในเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินในโครงการหมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ ป่าเด็งป่าละอูรุ่นที่ 3 ตามพระราชประสงค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี 2521 ในขณะนั้นนายทรงมั่งมีประกอบอาชีพเกษตรกร แต่ประสบปัญหาภัยแล้ง และราคาผลผลิตทางการเกษตรผันผวนอย่างต่อเนื่อง จึงหันมาทดลองเลี้ยงโคนมตั้งแต่ปี 2530 มั่งมีฟาร์มนี้มีพื้นที่ 14 ไร่ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด และคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เข้าไปช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษา และหาแนวทางการดูแลการเลี้ยงดูโคนม ตลอดจนการแก้ไขปัญหาด้านปศุสัตว์เพื่อปรับเปลี่ยนวิถีการจัดการฟาร์มแบบดั้งเดิม ให้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อวัตถุดิบน้ำนมโคล้นตลาดของสหกรณ์ในช่วงที่ผ่านมา ปัจจุบันใช้บริการธุรกิจกับสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์ก ทั้งบริการทรัพยากรด้านอาหารและปศุสัตว์ในฐานะสมาชิกสหกรณ์ รวมถึงได้ฝากเงินและจัดทำบัญชีฟาร์มทุกเดือน คิดเป็นร้อยละ 100 สอดคล้องกับแผนพัฒนาสหกรณ์อย่างมีคุณภาพ มั่งมีฟาร์มมีโรงเรือนรีดนมระบบ pipeline ขนาด 10 หัวรีด ซึ่งเป็นระบบรีดนมวัวที่ใช้ท่อส่งนมโดยตรงจากเครื่องรีดนมไปยังถังเก็บนม แทนการเก็บนมไว้ในถังพกพาแบบดั้งเดิม ลดการปนเปื้อนน้ำนม รวมถึงประหยัดแรงงานและเวลา และสะดวกต่อการเก็บน้ำนมจำนวนมาก ทำความสะอาดง่าย มีพื้นที่แปลงหญ้า หรือปล่อยแทะเล็ม และคอกพักโคในระยะต่างๆจำนวน 10 ไร่ มีโคนมทั้งหมด 103 ตัว ปัจจุบันส่งน้ำนมดิบจำหน่ายให้กับสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กเฉลี่ยวันละ 700 กิโลกรัม ได้รับราคาตามคุณภาพ ราคา 21.74 บาทต่อกิโลกรัม มีรายได้เฉลี่ย 162,800 บาทต่อเดือน ทั้งนี้สหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กได้คิดค้นและพัฒนาผลผลิตจากนมโคแท้ 100% นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารประเภทต่างๆ เพื่อจำหน่ายแก่สมาชิกและประชาชนทั่วไป โดยมีสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และกรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมกันผลักดันในการสร้างคุณภาพผลิตภัณฑ์แปรรูปจากนมโค ให้ได้การรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค ปัจจุบันผลิตภัณฑ์นม UHT รสจืดตราหนองโพออเจนเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการจดทะเบียนตามมาตรฐานอาหารปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อย เวลา 10:27 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดร้านนมหน้าฟาร์ม ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดตั้งขึ้นโดยสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่ จำกัด ร่วมกับกรมปศุสัตว์ เพื่อถ่ายทอดความรู้ในการแปรรูปน้ำนมดิบ ให้เป็นอาหารและเครื่องดื่มประเภทต่างๆ อย่างถูกต้องตามหลักความปลอดภัยทางอาหารและเหมาะสมในการจำหน่ายในร้านนมหน้าฟาร์ม ซึ่งเป็นธุรกิจในชุมชน เป็นการต่อยอดส่งเสริมและขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับชุมชนภูมิภาค ให้เกิดการบริโภคนมและผลิตภัณฑ์นมสดใหม่ มีคุณภาพราคาไม่แพงที่ผลิตได้ในชุมชน จากกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนม เพื่อช่วยสร้างค่านิยมให้เกิดการบริโภคโคนม นมโคสดแท้ของไทย เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ให้มีรายได้ในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว อีกทั้งสร้างความภาคภูมิใจในอาชีพการเลี้ยงโคนมแก่เกษตรกร ผู้เลี้ยงโคนม ซึ่งเป็นอาชีพพระราชทาน อันเป็นการสร้างความเข้มแข็งและส่งเสริมการพึ่งพาตนเองของชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป ร้านนมหน้าฟาร์มเปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2562 เป็นจุดจำหน่ายนมและผลิตภัณฑ์นมประเภทขนมและเครื่องดื่ม โดยสมาชิกที่ผ่านการอบรมจากกรมปศุสัตว์ทั้งจำหน่ายผลิตภัณฑ์และสินค้าเกษตรของชุมชน โอกาสนี้ทอดพระเนตรสินค้าภายในร้านนมหน้าฟาร์ม อาทิ ผลิตภัณฑ์นมอัดเม็ดที่มีแคลเซียมสูง ผ่านมาตรฐานการรองรับ GMP ผลิตภัณฑ์ทุเรียนอัดเม็ด ผลิตภัณฑ์นมพาสเจอร์ไรส์ที่ได้รับการจัดสรรสิทธิ์การจำหน่ายนมโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดชุมพร และกรุงเทพมหานคร ไอศครีมทุเรียนป่าละอู เป็นการต่อยอดที่นำผลไม้ที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่น มาผสมผสานเป็นผลิตภัณฑ์ไอศครีมที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของร้านนมหน้าฟาร์ม มีรายได้เฉลี่ย 60,000 ต่อเดือน สำหรับสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด เดิมชื่อสหกรณ์โคนมห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2534 ตั้งขึ้นเพื่อให้บริการสมาชิกในการจัดหาปัจจัยการผลิต และรวบรวมน้ำนมดิบจากสมาชิก เพื่อแปรรูปเป็นนมพาสเจอร์ไรส์ นมผง และนมอัดเม็ด เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า และสร้างรายได้ให้แก่สมาชิก โดยมีโรงงานแปรรูปนมผงชนิดเต็มมันเนย และโรงงานแปรรูปนมพาสเจอร์ไรส์ ปัจจุบันสมาชิก 645 ราย รวมโคนมของสมาชิกประมาณ 2,330 ตัว ทางนี้ทางชลประทานได้พิจารณาปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำป่าละอู กระจายน้ำไปยังพื้นที่ต่างๆ อย่างทั่วถึงในช่วงหน้าแล้ง เพื่อช่วยเหลือสหกรณ์สำหรับใช้ในกิจกรรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์และใช้ภายในศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบ ตลอดจนราษฎรในพื้นที่ให้ได้มีน้ำดื่มเพียงพอ ให้ได้มีน้ำเพียงพอต่อการทำการเกษตร และปศุสัตว์ตลอดทั้งปี โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ที่ได้จัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคไปจำหน่ายให้แก่สมาชิก ส่วนใหญ่เป็นของใช้ในครัวเรือนที่จำเป็น อาทิ นม น้ำดื่ม น้ำมันพืช น้ำมัน น้ำปลา และข้าวสาร ซึ่งข้าวสารนั้นร้านค้าสหกรณ์ร่วมกับสหกรณ์การเกษตร โรงสีข้าว พระราชทานอ่าวน้อยจำกัด ให้สมาชิกซื้อเป็นเงินเชื่อได้ โดยหักจากค่าน้ำนมดิบที่สมาชิกลงให้กับสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่พร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อสีม่วงและชุดพื้นเมืองไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ